Step 다가와줘 like I love 나만 사랑한다고 감춰왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 내려서 잠깐 걸을까 yeah.
สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn บอลเรพิวนะคะ วันนี้จะบอกอะไรให้นะทุกคนว่าเราจะมาห้างที่เปิดใหม่ของโซลชื่อว่า Hyundai โซลคือถ้าเกิดใครได้ฟังเพลงนี้ที่เป็น MV เพลงที่ร้องว่า <coughs> ขอวอร์มเสียงก่อนนะ Be my only one 이렇게 부르 โอ้โห ลูกคอ10 ชั้น
เหรอ
ฮุนไดโซลหูมีหลายชั้นมากเลยทุกคน คือจะบอกว่าที่เราเลือกมาห้างนี้ เพราะว่าเป็นห้างที่แบบว่า so minimal มาก
ห้างสวยมาก
เราคือแบบว่าพวกช็อปแบรนด์เนมมีอาหารเยอะมาก
ใหญ่มาก
คือแบบเป็นห้างที่มีความแบบมินิมอล มีความ art อะมีความหลายๆอย่างอะเข้าใจปะเหมือนเอ็มคอเทียบ้านเราอะ
ใช่ใหญ่ คล้ายๆแบบเอมบ s ซีเอ็มพอเทีย
เออเอมบาซีเอ็มคอเทียอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ใช่ใช่ใช่ คือเขาเพิ่งเปิดช่วงโควิดที่ผ่านมาไง
ใช่
เราก็เลยต้องมาอัปเดต
ในคลิปนี้เราจะพาไปห้าง จะพาไปปิกนิกที่แม่น้ำฮัน และเราจะพาทุกคนไปกินจิมดักให้ได้ค่ะ ทำไมถึงชื่อฮุนไดโซก็เป็นของฮุนไดใช่ไหมที่บ้านใช้ฮุนไดอยู่นะคะ
โอเค
เข้าได้แล้วห้ามออกด้วย
อ๋อนี่
우회전 taking a right to join a lane.
บอกเลยว่าเข้ามาปุ๊บเจออะไร เจอโรเซ่เพราะว่าโรเซ่เป็นยิปแซงวาเลนติโน oh
อ่า
my god oh my god มินิมอลมาก นี่บันไดเลื่อนดูดิ
เออ
สวยมากอุ้ยเจอโรเซ่แล้วโรเซ่ฮัลโหล안녕하세요
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งไหม
นี่แล้วก็มีช็อปพวกอะไรอะเครื่องสำอาง counter brand ต่างๆเลยทุกคน Dior Estee Lauder MAC ดูคนแจกเรวิวดิ เดี๋ยวเราเดินขึ้นตรงนู้น Thank you อุ้ยเขาแจกเราด้วยอะคือรู้ป่าวว่าลง
thank you
story อะทุกคนไม่ได้สนใจแบบสภาพแวดล้อมนะสนใจเลยป่ะ
ผู้ชาย
ผู้เขาบอกว่าให้ห่อกลับมาฝากด้วยนี่อันนี้หอมมากเลยอะ
ยี่ห้อเมื่อกี้ไงซันตามาเรียโนเวล่า
จริงเหรอ หอมมากซื้อกลับบ้านไหมเอาใช่เลยกลิ่นเนี้ยอุ้ยนี่คือชั้นของพี่อนินเลยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยสโลแวร์
สโลแวร์คืออะไร
คือเป็นแบรนด์อิตาลี
อ๋อ
ที่แบบเขารวมหลายๆยี่ห้อที่แต่ละยี่ห้อเนี่ยเด่นในแต่ละเรื่อง
อ่ะหยุดก่อนห้ามพูดเดี๋ยวไปดูในช่องพี่อนินอุ้ยทุกคนดูดิดูมุมนี้ธนินหมุนมากหมุนมากหมุนมาก
โอเค
oh my god สวยมากทุกคนดู
อืม
โอ้โห
그만해, it's time to stop. 승부욕을 자극하는 style, yeah. 알면서도 마음이 자꾸 내게 가. 암만 빠져버릴까. If you want me back.
นี่เป็นแบบว่า counter brand ต่างๆ ถ้าใครอยากได้เครื่องสำอางก็คือมาที่นี่ได้เลยอุ้ยน้ำหอมแบรนด์นี้ธนิน
ต้องดูที่เมืองไทยไม่มีอ่ะบีเวโด
อุ้ยนั่นนะแบรนด์ที่ธนินชอบอ่ะ
บูลี่ใช่
ใช่ไหม
Let it go. 얼어붙어 like whoa. 어지러 I see 한여름에도 넌.
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลย
คล้ายๆกับอันที่อยู่ที่คอ
เหมือนกันเหรอ
เออ
นี่อยากได้อันนี้สุดๆเลยอ่ะอยากได้อันเนี้ยไม่เคยมีแว่นสีนี้เนี่ยดูดิอันนี้น่ารักจริงๆดูดิ
อันไหน เอออันนี้น่ารัก เออ
โอเคจบปิดกันขาย
ไปแล้วหนึ่งคุณ Bew Varaporn
Thank you บ๊ายบาย
เก็บ
เป็นแว่น Gentle Monster แบบเจนนี่อ่ะเฮ้ยสบายใจแล้วซื้อแว่นก่อนกินข้าวแต่ว่าถุงเขาน่ารักมากเลยอ่ะเนาะ
อ่า
ถุงน่ารักมากลงมาชั้น B1 ก็คือจะเป็นร้านอาหารนะทุกคนเป็นร้านอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้มีซูชิ
พี่นินหาร้านไข่มาให้แจ้
มันเหมือน food court อะเนาะ
ใช่
ที่น่ากินมากๆอุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอะอยากกินอะขอกินได้ป่ะมีกุ้งด้วยอะ
นะ
เนี่ยกับซอสแดงๆอะ โอเคควร
โอเค
ใช้ translate อย่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปชื่อร้านราชินีโตโปกิ
อ่า แล้วเราก็สั่งเอาอย่างงี้
ใช่แล้วเราก็ชี้อันนี้
ใช้ Google เนาะ
จบเลยนี่ถึงแล้วร้านไข่ที่ธนินเขาอุตส่าห์ไป search มานี่ร้านนี้
มันเป็นเบอร์เกอร์ไข่เห็นปะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
มีมัน อันเนี้ยไม่มีเนื้อสัตว์เลยที่หามาเพราะว่ามันเป็นหอม
เฮ้ยมี hash brown ด้วย
มีหอมมีชีสแล้วก็มีไข่
จัดไป egg salad มาแล้วโอ้โห จัดเต็มเลย
ว้าวนี่จ้า
มีอะไรบ้างน้ำส้ม
นี่น้ำส้มให้แจ้อันนี้กาแฟพี่นิน
อันนี้ กาแฟอีกแล้ว
อันนี้ truffle hash brown นี่
อันนี้ truffle hash brown
แล้วก็อันนี้คือ signature เขาเป็นเบอร์เกอร์เป็นแป้ง brioche แล้วเป็นแบบ
ไหน
เป็นไข่ข้างใน
เป็นเบอร์เกอร์เป็นแป้ง brioche แล้วก็เป็นไข่ข้างใน
ไปชิม truffle hash brown
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
โคตรอร่อยโคตรเค็มโคตรเค็มนุ่มๆอ่ะ อ๋อ
Oh, cannot eat here.
มีเรื่องพีคเกิดขึ้น
อร่อยอ่ะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกห้ามยืนกินตรงนี้ต้องไปหาที่โต๊ะนั่ง
นี่มันจะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้
ใช่
เคาน์เตอร์แบบนี้เขาบอกว่าให้ไปหาที่นั่งเอาเองแล้วคนดูนะทุกคนดูคนวันอาทิตย์คือคนเยอะมากต้องมาต่อแถวกินอย่างนี้นะทุกคน
อ่า อ่า
ชิมไข่นะ อร่อยอ่ะแป้งนุ่มมากเลยอ่ะ
อืม
อร่อย อาหารสำรองของเรานี่อันนี้คือกุ้งแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คิมมาริ
คิมมาริว้าวโหน่ากินมากเลยอ่ะ
แย่กินเต้าหู้นี่เต้าหู้
อร่อยมากอร่อยมาก มันโคตรธนินชอบของทอดใช่ป่ะ
อืม
รสชาติมันแบบหอมเกี๊ยวอ่ะเนาะ
น้ำมันเข้มข้นอ่ะมันเป็นเหมือนน้ำที่มันงวดแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่เนี่ยทุกคนอร่อยมากเลยอ่ะ
original เป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่แต่ทีเด็ดของเราต้องอันนี้จุ่มเข้าไปอย่างนี้ เส้นปลานะทุกคน โคตรอร่อย โคตรนุ่มอร่อยมากนี่กุ้งเป็นตัวเลย คำนี้อร่อยเหรอ
อร่อยเหรอ
แป้งล้วน <laughs> อย่างที่นินบอกนะที่นี่เขาเด่นเรื่องความร้อนเนี่ยอุ่นกำลังดีเลยนะ รู้ว่าตั้งแต่กินต๊อกบกกิมาราชินีต๊อกบกกิอร่อยสุด อร่อยแบบอยากร้องไห้อะอยากโทรบอกแม่ว่าแบบเจอต๊อกบกกิที่อร่อยที่สุดในโลกอะ เดี๋ยวจะไปดูกุชชี่ให้เฮียตะกี้มันไลฟ์สดมันก็บอกว่าซื้อกุชชี่ให้ยัง
อ่า
เฮ้ยอย่างงี้ก็น่ารักดีนะ
เออดีไหมอ่ะ
อันนี้ดีกว่า มาแล้วจ้ากุชชี่จัดให้แล้วว้าวเฮียบิวซื้อกระเป๋ากุชชี่ให้เฮียแล้วนะบิวรู้ว่าเฮียพูดเล่นแต่บิวซื้อจริงๆ เดี๋ยวทุกคนรอดูในคลิปอันนี้นะซื้อของขวัญให้คนที่บ้านของฝากจากเกาหลีกล่องสุ่มว่าทุกคนจะมี react ยังไงแต่บิวจะไม่บอกว่าอะไรอยู่ข้างในเดี๋ยวบิวขอคิดแผนการก่อนให้ไปติดตามใน EP กล่องสุ่มของขวัญจากเกาหลี ทำให้บ้างดีอย่างนั้นนะชอบชอบ
เราอยู่ด้วยกันเราจะทำได้ยังไง
ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไงโอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้างเลยนะ เนี่ยทุกคนเขาจะเป็นแนวแบบว่ามินิมอลหน่อยอะข้างบนสวยๆอะสวนๆอะโอ้โหมุมนี้เป็นสวนอะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรสวนอยู่กลางห้างเลยเนาะ
ใช่
สวยอะเนี่ยเขาก็มาปลูกต้นไม้
ต้นไม้จริงนะเนี่ยทั้งหมดเนี้ย
ใช่อันนี้คือชั้นบนนะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่แม่น้ำฮันบอกเลยว่าดูคนนะเอาแค่ยืนรอข้ามถนนนะคนเยอะมาก
แล้วดูบางคนเขาพร้อมมากเลย
อะไรนะ
นี่บางคนเขามาเป็นรถเข็นของพร้อม
ขนของเลยพร้อม
ใช่
ปั่นจักรยานด้วยนะเพื่อนๆในไอจีก็บอกให้มาเนาะคราวนี้มาแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามาเราจะได้นั่งหรือเปล่านะโอ้โหเหมือนจตุจักรบ้านเราเลยตรงเนี้ย เหมือนจตุจักรอะระหว่างทางก็คือมีของขาย
ใช่
มีเสื่อปิกนิกมีอะไรอย่างนี้ขายด้วยนะ โอ้ my god เหมือน feel แบบสวนบ้านเราอะแม่น้ำฮันไหมล่ะฮันมาทำอะไรที่นี่ อุ้ยเยอะคนเยอะมากเลยอะเอาอย่างงี้นะถ่ายรูปแล้วก็กลับแล้วก็กลับวันนี้เราแค่มาถ่ายรูปกับแม่น้ำฮันแล้วก็พอเลยเพราะว่าดูทรงแล้วอะไม่น่าปิกนิกไหวทำไมดูในภาพแล้วมันสวยจังอะคือสวยเหมือนกันแต่ว่า
อ่ะอ่ะ ถ้าอากาศเย็นๆนะน่าจะชิลอ่ะ
ไม่คือสวยเหมือนกันแต่คนเยอะมากๆไม่ไหวมากจริงๆ
มีวันนี้ว่าอาทิตย์ด้วยแหละทุกคนดูดิโอ้โห
นี่แล้วก็มีคนมาขับจักรยานต่างๆมากมาย
อันนี้จริงๆเหมือนอารมณ์พวกอันเนี้ยไฮปาร์คที่ลอนดอน
ใช่ประมาณนั้นอะ
คนมานั่งปิกนิกอะไรเงี้ย
ใช่
꽃 내 맘에 피어가네. Oh blossoming in my heart.
나 이 마음 멈추려고 안 할래.
ตอนนี้ก็คือเราเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะทุกคนแม่น้ำฮันที่เพื่อนๆใน IG แล้วก็ต่างๆหลายช่องทางบอกให้เรามาแม่น้ำฮันแล้วก็ถ่ายรูปกับสะพานแล้วก็แม่น้ำฮันเรียบร้อยนะทุกคนไม่สามารถนั่งได้จริง
ใช่ แต่เราไม่ได้นั่งปิกนิกจริงๆคนเยอะมาก
ใช่ไม่ไหวมาได้
จริงๆแล้วที่นี่มันอาจจะปลอดภัยแล้วแหละคนเขาเลยมานั่งกันอ่ะแต่ว่าเขาแบบเออคนเยอะเราไม่เสี่ยงดีกว่า
ใช่ แต่อากาศดีนะเดี๋ยวเรากลับไปหาจิมดักกันดีกว่าภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วไป
ใช่ กลับไปกินจิมดักอ่ะ
จิมดักจิมดักจิมดักรอเราอยู่จิมดัก
Let's go
Yeah. 나 이 마음 멈추진 못할 거야. 그럴 거야.
สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนอย่างที่บอกว่าภารกิจเราจะไม่ complete ถ้าเรายังไม่ได้กินจิมดุกเฮ่จิมดักเฮ่ถูกแล้วเราจะไปตามล่าจิมดักที่เมียงดงกัน
ครับ
ชื่อร้านอะไรนะ
อันดงจิมดัก
อันดงก็เป็นร้านที่ดังอยู่นะเพราะว่าเกิดจากที่ว่าเราไป
นี่ไป
search จิมดักที่ Google แล้วก็คนไทยก็รีวิวอยู่ไหนเราเดินมาจากโรงแรมกี่นาที
ประมาณ10 นาที
คือสาเหตุที่เรากลับมาโรงแรมแล้วเปลี่ยนชุดเพราะว่าอะไรบ้างทุกคนรองเท้ากัดอ่ะคือเจ็บมากอ่ะให้ดู outfit วันนี้ก่อนเป็นของโบนะวันนี้เปลี่ยนมาเพราะว่าโบอุตส่าห์ห่อมาให้ cozy collection ใหม่อ่ะจริงๆจะหวานก็ได้นะแต่เราวันนี้เราอยากแต่งเป็นเท่ๆใช่เนี่ยข้างหลังที่สำคัญนะในกระเป๋ามีอะไรรู้ป่ะ
เป็นเหมือนสูตรผ้าบางๆน่ารักเนาะ
บอนดี้เจลลี่แอปเปิลเจลลี่ไม่พกเจลลี่ผงไปเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามาทริปนี้กินเยอะต้องปรับสมดุลลำไส้อะเติมจุลินทรีย์ให้ดีกับลำไส้เพราะว่าอันนี้เนี่ยมีโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกแล้วก็กินง่ายมากเป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจลลี่บอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกจิมดัก
อ่ะ
original คือแบบ
เส้นบุกใช่ไหมใสๆแล้วเส้นแบนๆใหญ่ๆหน่อย
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าอันนี้คือแบบ origi เลยอะมีไก่ด้วยเขาบอกว่าจิมดักแปลว่าแบบไก่ตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยเขามีซีฟู้ดมีปูมีหอยมีปลาหมึกมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยถูกใจแจ้ดิ
โลดเฮ้ยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปมันคือถ่ายรูปได้หมดเลยอ่ะเฮ้ยปังว่ะ
I just wanna be with you right now. 너의 기억 속에 남아서 I just wanna be remembered, yeah. 너의 잔상 속에 살면서 oh yeah.
เห็นตึกโซลทาวเวอร์แล้วทุกคน oh my god สวยมาก ถนนยามค่ำคืนก็คือแบบสวยมากเลยเนาะเป็นเฉดสีแบบสีฟ้าๆมาอยู่ที่นี่คุณได้ภาษาเกาหลีอะไรบ้างคะ
อ่า 안녕하세요
ฮะ감사합니다
없어
진짜
อันนี้คือได้จ้ะเพราะมาอยู่ที่นี่เหรอเปล่าได้เพราะดูซีรีส์ได้เพราะดูซีรีส์
บรรยากาศยามค่ำคืนนะจ๊ะ ยังมีคนเดินประปราย oh my god ในที่สุดทุกคนเราก็มาถึงจิมดักแล้วร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ใช่ใช่ใช่ร้านนี้เลยร้านนี้เลยร้านนี้เลยที่เราตามหาทุกคน
ใช่ป่ะ สั่งไงอ่ะ
นี่เมนูทุกคนมีเป็นแบบไก่ซีฟู้ดแต่ว่าอันนึงใหญ่มากเลยนะ
อ่า อ่า
ใช่เราสั่งอันเดียว
นี่ไงเราสั่งแบบสองสามคนเลย
มาแล้วมาแล้วทำสดๆใหม่ๆนี่โอ้
โอ้โห
ธนินกินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดก็ต้องหมด
นี่มีไก่ด้วยนะมีไก่มีปลาหมึกมีปูมีหอยมีกุ้ง
ได้ อือหือน่ากินอ่ะมันคือเส้นแบบ
มาก
ใสๆหนึบๆอ่ะโอ้โหควันขึ้น แจ้ปลาหมึก โอ้โหมาเป็นตัว
ไม่เขามีกรรไกรให้ตัดด้วยเนี่ยตัดไหม
อ๋อโอเค
ตัดไหมเดี๋ยวชิมก่อนนะว่ารสชาติอร่อยเหมือนเดิมไหม เส้นจะไหลเข้าไปในคอนี่อันนี้เป็นมันฝรั่งลูก เงือบ โคตรอร่อยรสชาติมันจะเหมือนแบบอะไรตุ๋นๆใส่เห็ดหอมอะแล้วเส้นมันจะหนึบๆนะ
อืม37,000ประมาณ1,000 บาท
ก็3 คนได้อยู่เอาละครับเดี๋ยวต่อไปนี้นะครับเราจะมาดูคุณธนินจัดจานกัน
พี่นี่กินอ่ะอุ้ยลื่นมากเลยอ่ะ
ใช่ไก่มันแบบเหมือนตุ๋นมาแล้วอะ
เออนี่ไง
ไปธนิน เป็นยังไง
อืม
ปุ๊บ
อืมเดี๋ยวชิมเส้น
เส้นมันอร่อยมากอะไรเส้นมันหนึบๆอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ โอ้โหทุกคนส่วนของคนรักปู ปูเท่านั้นตักร้องไห้ร้องไห้ได้ปะโคตรอร่อยเลยอ่ะ อร่อยมาก จิมดักปูล้วนเฮ้ยสั่งไหม
ปูล้วนเหรอ
เอออยากกินปูล้วนอ่ะรู้ป่าวว่าเข้ากับปูสุดเลยปูมันจะมีกลิ่นของมันอ่ะ ของคุณป้าเนี่ยอยากรู้อะสั่งแต่ปูได้ปะ
ทำไม่เป็นเลยอะ
ทางออกนี้
ทีนี้
สั่งแต่ปูเพิ่มอย่างเดียวได้ไหมทานสเลดต่อไปนี้จะเป็นช่วงเสี่ยงดวงว่าคุณป้าจะให้สั่งแต่ปูหรือไม่ คุณป้าให้ไหม นี่
โอเค
ไม่ได้
thank you
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อาหารชาติอื่นส่วนใหญ่ที่เราไปกินอ่ะจะไม่ค่อยเปลี่ยนได้นะเฮ้ยเนาะ
ใช่
ปกติมายังไงจะต้องเป็นอย่างนั้นอะในรูปในไหนแต่คนไทยอะจะเป็นประเทศที่ยืดหยุ่นมากเอาอะไรได้หมด
หมายเขาทำยังไงมาก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ เป็นมากเลยคืนนี้ทุกคนปิดท้ายคืนนี้ด้วยจิมดัก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปไหนต่อเดี๋ยวเราถ่ายดูนะขอ enjoy กับจิมดักก่อนอร่อย
ฮัลโหลเป็นไง
กำลังยืนมองเมียงดงในงงเมียงดงงงงในดงเมียงดง
ไม่งงว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไงคือเมียงดงอาจจะคล้ายๆกับแบบแหล่งนักท่องเที่ยวอะแล้วดูตอนนี้ดิมีร้านแบบปะปายอะไม่คิดว่าจะเป็นแบบเนี้ย
เงียบแบบปกติคนคือไม่มีแทบไม่มีที่ว่างเลย
ใช่ นี่วันอาทิตย์นะแต่ก่อนอะเคยเป็นสตรีทฟู้ดยาวๆเลยอะแต่ไม่มีแล้ว
ใช่โควิดอะโควิด
ร้านปิดไปเยอะ นี่ว่านะเพราะว่าอะไรป่ะหนึ่งเลยฮงแดอาจจะแบบที่แบบวัยรุ่นมากขึ้น
คนเกาหลีเข้าไปกันแต่ที่เนี่ยอาจจะมีแต่นักท่องเที่ยว
คนเกาหลีแล้วก็ แต่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่าแหล่งช้อปปิ้งอะจบแล้วคือร้านปิดไปเยอะมาก
มันปิดแล้วเหรอ เอ้ยนี่ไง ABC มาจ้าดูรองเท้าไปเจ็บขาต้องมีรองเท้าสักคู่
ไปเข้าไปจ้าเข้าเถอะ
Picking up, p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 icking up pieces of you. Yeah.
How can I, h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 ow can I keep this with you? I've been just picking up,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  picking up pieces of you.
เล็งรุ่นนี้ของ New Balance มานานแล้วยังไม่มีอยากเก็บ New Balance รุ่นนี้ โอเค
เท่าไหร่
139,000 4,000 4,000ได้มาแล้วนะครับทุกคนได้มาจากร้าน
3,000 4,000
Foot Locker นี่แหละนี่ครับคุณบิวคุณไม่ซื้ออะไรซะหน่อยหรอ
ไม่โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอจากลากันไปเท่านี้วันนี้ก็คือ complete มากที่เราได้ไปห้างที่เราอยากไปแล้วก็ไป <laughs> ปิกนิก แล้วก็กินจิมดักที่เมียงดงทุกคน
แล้วก็ช้อปปิ้ง
นี่คือเมียงดง ขอพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องแบบว่าตื่นเช้ามากเพราะว่าเราจะมีไปนี้โรเต้เวิลด์เดี๋ยวจะเก็บให้ครบทุกสิ่งอย่างนะทุกคนเดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
คลิปหน้า
bye.